มูฟใครที่แบบว่าส่ง Lalamove หรือฝากแจ้งไปอีกทีเลยนะ เวลาสั่งซื้อแจ้งไปเลยว่าพี่ส่ง Lalamove นะ เดี๋ยวเขาจะได้หักส่วนลดไปให้นะคะ หักส่วนลดให้เลย เพราะว่าหน้าร้านกับ Lalamove เราจะหักส่วนลด เจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อกระสอบ ถ้าน้องแอดมินลืมทักได้เลย ทักได้เลยว่าลืมหักหักส่วนลดให้พี่ไหมนะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตไล่อ่านก่อน สายเดี่ยววันนี้ไม่ได้เปิดค่ะ วันนั้นโอ้โหวันนั้นเหมือนหนูเพิ่งลงคลิปไป ล่าสุด มีอีกด้วยลูกค้าเปิดหน้าร้านแอบถ่ายไปลูกค้าใครอยากได้รีบไปเอานะ ขออ่านแป๊บหนึ่ง กี่กิโลประมาณกี่ตัวงานเมื่อกี้ใช่ไหมคะเพ่เพ่ <laughs> งานเมื่อกี้ สี่สิบห้า กิโลจำนวน แปดสิบ บวกลบค่ะ แปดสิบ บวกลบวันนี้ลิซ่าไม่ได้เปิดนะจ๊ะยีนชายขายาวเหมือนจะมีอยู่เป็นงานแบรนด์เลยหรือยังไงเนี่ยแหละ ราคาสูงหน่อยป้ายโกดถ้าจำไม่ผิดนะคะ ลูกค้าลองทักแชทหาน้องแอดมินอีกทีได้ สายเดี่ยววันนี้ไม่เปิดกระสอบแฟชั่นหญิงแขนยาวล้วนมีไหมแฟชั่นหญิงแขนยาวล้วนอ่าตอนนี้ไม่มีค่ะ ถ้าปกติแล้วงานแฟชั่นน่ะลูกค้า มันจะมีแบบว่าต้องไปคัดลุ้นกันอีกที แบบแขนยาวล้วนตอนนี้ไม่มีเลยเคยมี แต่ว่าตอนนี้ น้องไม่เข้าแล้วนะคะ เปิดงานเด็กไหมงานเด็กวันนี้ไม่ได้เปิดจ้ะแม่ เดี๋ยวไว้วันอื่นให้นะ ภายในเจ็ดวันเนี่ยแหละเดี๋ยวจะพยายามเอามาให้ทัน วันนี้เปิดงานอะไรบ้าง รายการเดี๋ยวรอติดตามอีกทีนะลูกค้า ทุกกระสอบไหมคะ ค่าส่งเจ็ดบาท ค่าส่งเจ็ดบาททุกรายการยกเว้นราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวขอแวบมาโชว์บ้างเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แล้วไม่ได้โชว์ มา ตัวนี้ แพนด้า สองห้า เอส แอล ลูกค้าขาเป็นงานเดรสเน้นยาวนะ งานเดรสเน้นยาวตัวนี้จัดโปรอยู่หรือเปล่า
โปรค่ะ
อ่าจัดโปรด้วยแล้ววันนี้ก็คือได้ค่าส่งด้วย เดี๋ยวมาดูงานกัน ตัวนี้โปรเท่าไหร่นะเซน
สองพันเก้าจากสี่พันเก้า
ตัวนี้โปรปกติอ่ะมันขายอยู่ สี่พันเก้าร้อย โปรมันจัดอยู่ สองพันเก้าร้อย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตลดเพิ่มให้ในไลฟ์เฉพาะในไลฟ์ นะคะ เฉพาะในไลฟ์เลยลูกค้าขาปกติมันสอง สี่พันเก้าร้อย ลดเหลือ สองพันเก้าร้อย แต่วันนี้ขออนุญาตปล่อยให้ไปที่ สองพันห้าร้อย บาทพอค่ะ ลดไปอีกนะคะ จาก สี่พันเก้าร้อย ไม่ขายเหลือ สองพันห้าร้อย เฉพาะในไลฟ์นะแม่ราคานี้ นอกไลฟ์หนูไม่ขายราคานี้แล้วนะ นอกไลฟ์ก็คือลูกใหม่ก็ราคานี้ ลูกใหม่ก็ สองพันห้าร้อย เฉพาะคน ซี เอฟ ในไลฟ์ถ้าเกิดปิดไลฟ์ไปก็คือเป็นโปร สองพันเก้าร้อย นะคะ ประจำเดือนนี้เลย ลูกค้าขาดูงานก่อนได้นะคะ ตัวนี้งานเดรสยาวแพนด้าใครที่แบบว่าลงตลาดเน้นเนี่ยน่ารักมากเลย เน้นขายง่ายขายไวนะแม่งานราคา soft ๆนะคะ อันนี้เป็นงานของป้ายแพนด้าค่ะ อุ้ยสีแดงสวยมาก ของป้ายแพนด้านะคะ ลูกค้าเดี๋ยวหนูมาไล่อ่านคอมเมนต์ให้อีกทีนะยาวมากอุ้ยสวยสีม่วงนะคะคอมเมนต์เยอะมากอันนี้นะต้องบอกก่อนว่าเดทยาวมันจะรวมเนื้อผ้ามาให้ลูกค้าอ่ะอันนี้ของ เอช แอนด์ เอ็ม ไม่ว่าจะเป็นงานแบบว่าอ่าพวกงานผ้าฝ้ายคอตตอนอาจจะมีค้าติดปนไปแล้วก็ผ้ายืดชีฟองนะคะลูกค้าขาน้องจะปนกันไปในกระสอบเลยนะคะสำหรับแบบว่าใครที่แบบอยากได้งานเดรสยาวราคาถูกขายง่ายขายไวตัวนี้แม่เล่นได้เลยนะปกติหนูขายอยู่ สี่พันเก้าร้อย บาทแล้วก็เรามีโปรประจำเดือนลูกค้าไปเช็คได้โปรประจำเดือนเราจัดให้เหลือ สองพันเก้าร้อย ว่าถูกแล้วแต่วันนี้หนูขออนุญาตปล่อยในไลฟ์ให้แม่นะเหลือแค่ สองพันห้าร้อย บาทใครจะเอาลูกรีวิวหนูให้ส่งฟรีเพิ่มไปอีกแล้วแม่ สองพันห้าร้อย แม่ เอฟ เฉพาะในไลฟ์แม่ได้ค่ะใครที่ไม่ทันรีวิวได้ลูกใหม่ก็คือค่าส่งเจ็ดบาทคุ้มมากนะคะอ่ะขออนุญาต <coughs> ปล่อยรหัส ซี เอฟ ลูกรีวิวก่อนเลย
นอเด็กสองห้าค่ะ
ดอเด็กสองห้ามาค่ะลูกค้าขาดอเด็กสองห้ามาเลยอุ้ยสวยสีดำดอเด็กสองห้ามาได้เลยลูกค้าขาให้ส่งฟรีด้วย สองพันห้าร้อย บาทคุ้มๆไปเลยนะคะเฉพาะในไลน์เท่านั้นนะใครที่ดูอยู่อยากได้ลูกใหม่ตัดสินใจได้เลยแม่ว่าจะเอาไม่เอานะคะถ้าซื้อนอกไลน์ก็คือไม่ได้ราคานี้อุ้ยสวยนะคะดอเด็กสองห้าลูกรีวิวส่งฟรีไปด้วย คุ้มๆเลยนะคะนี่ต้องบอกว่ามันมีอุ้ยอันนี้สวยนะมันมีทั้งแบบว่าเป็นสไตล์แบบเดทแฟชั่นใส่เที่ยวคาเฟงคาเฟ่ได้ลำลองได้นะคะคะปนกันไปในกระสอบเลยลูกค้าขา คะรวมเนื้อผ้าไปนะคะโอ้โหน้องล่วงขออนุญาตเก็บ มีแบบว่า feel แบบใส่ปาร์ตี้ด้วยเหรอนี่เออสาว party girl ก็มีนะคะลูกค้าสีดำกากเพชรแบบนี้ <coughs> แจ็คเก็ตป้ายฟีดเอามาจัดโปรหน่อย ป้ายฟีดแจ็คเก็ต ตัวนั้นยังไม่มีเลยเดี๋ยวต้องรอให้บอสดูให้มันมีของอยู่ไหมเซน
รหัสอะไร
ฟีดจำไม่ได้ว่ะป้ายโกด เดี๋ยวลองดู สักครู่นะคะตัวนี้ป้ายแพนด้านะลูกค้า เปิดเสื้อแฟชั่นไหมเสื้อแฟชั่นหนูไม่ได้เอามาเปิดเลยพี่เพราะว่าป้ายบูเหลือน้อยแล้วนะ น้องเหลืออยู่ไม่ถึงสิบลูกเหลือแค่หกลูกหรือเปล่าถ้าหนูจำไม่ผิดหกเจ็ดลูกเนี่ยแหละ
ดับเบิลยู ศูนย์หก
มีมีไหม
มีสิบสี่ลูก
ดับเบิลยู ศูนย์หก ป้ายโกดมีสิบสี่ลูกตัวนั้นของมีน้อยอะลูกค้าอาจจะไม่ได้จัดนะโปรอาจจะไม่ได้จัดนะของน้อยอุ๊ยอันนี้เป็นผ้าคอตตอนด้วยผ้าคอตตอนด้วยลูกค้าขาของมีน้อยอาจจะไม่ได้จัดนะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเอาจริงงานหนาวอะบางทีอะ ถ้าตอนไหนจัดอะแม่ตัวไหนอะเอาได้เอาไปเลยแต่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันถ้าพูดตรงๆตอนนี้มันก็เดือนเดือนเจ็ดแล้วเนาะแป๊บๆแม่เดี๋ยวคนก็จะตุนกันแล้วนี่สวยมากนะคะ fleece แฟชั่นวันนี้หนูเปิดเป็น fleece ของ เค ดับเบิลยู อี หนึ่งสองศูนย์หกนะคะ เค ดับเบิลยู อี หนึ่งสองศูนย์หก เอ ลูกค้าขาที่เอามาเปิดเนี่ยงานเดรสน่ารักน่ารักนะคะ สองพันห้าร้อย บาทดูดิแล้วจะส่งให้ฟรีด้วย sport bra มีนะแต่ว่ายังไม่ได้เปิดลูกค้าของมีแต่ไม่ได้เปิด นะคะจะมีเป็นป้าย yellow อันนั้นก็เหมือนเหลือน้อยแล้วลูกค้าขา นี่งานแบบว่าลูกมงลูกไม้มีติดไปนะคะ
โซเอาค่ะ
รีวิวโซเอาเรียบร้อยขอบคุณมากค่ะลูกค้าขาลูกใหม่รหัสอะไรจ๊ะ
ดอเด็กสองหก
ดอเด็กสองหกลูกใหม่ให้เฉพาะในไลฟ์ สองพันห้าร้อย บาทนะคะดอเด็กสองหกมาเลยอุ้ยอันนี้แบบว่าเนี่ยสวยมากคือเป็นเดทที่แบบว่าแฟชั่นลำลองใส่ทำงานได้แม่คือครบจบในกระสอบเดียวดูดิสวยมากใส่ทำงงทำงานนะคะก็คือไปคะคัดงานหัวได้ลูกค้าขา ยีน skinny วันนี้ไม่ได้เปิดนะกางเกงยีนผู้หญิงลูกค้าหนูเพิ่งลงคลิปไป เอ็ม ศูนย์ สาม สาม ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแม่ไปเอาเลยนะคะไปเอาเลยวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอยากให้แบบว่าใครมองร้านไหนไว้รีบตัดสินใจเอาไปเลยเพราะว่าโปรวันนี้มันโคตรคุ้มเจ็ดวันนี้มันคุ้มมาก แต่อย่ารอนะย้ำแล้วนะถ้าใครแบบว่าวันนี้มองเจอโปรแล้วเห็นแล้วแม่อยากได้ต้องเอาวันนี้อย่ารอวันอื่นหนูกลัวของจะหมดนะคะ เนี่ยสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตโกย แอบแบบว่า เหงื่อแตกเหงื่อแตนร้อนอยู่เหมือนกันนี่สวยมากสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวให้น้องขึ้นไม้เพิ่มอีกนิดสีเหลือง yellow มากอันนี้ไม่ต้องเก็บนะเดี๋ยวพี่ถ่ายรูป ขอถ่ายรูปนิดนึงตอนปิดไลฟ์และเดี๋ยวเก็บให้ทีหลังนะแม่ เดี๋ยวลูกค้าคิดว่าไม่ใส่ไปให้ <laughs> ใส่ไปให้นะเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปเพิ่มนิดนึง นะคะอุ้ยนี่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  ขอโทษที <laughs> นี่เกาะอก สีขาวสวยมาก สีขาวสวยมากค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอ่อวันนี้มีสายเดี่ยวที่ติดมาไหม หมายถึงว่าเอามาเปิดไลฟ์ไหมเหรอจ๊ะ
ใช่ติดมาไหมอ๋อหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้เปิดไลฟ์จ้าถึงก็ต้องหมายถึง <laughs> อ่านี่งานลูกไม้
ใช่ใช่หมายถึงแบบนั้น
น่ารักอีกแล้วปัดไหล่สีขาวเห็นปะ สองพันห้าร้อย เฉพาะในไลฟ์นะขอรหัสอีกทีดิเซน
ดอเด็กสองหกค่ะ
โอเคดอเด็กสองหกลูกใหม่มาเลย สองพันห้าร้อย เฉพาะในไลฟ์นะคะ สองพันห้าร้อย เฉพาะในไลฟ์ปิดไลฟ์ไปแม่ห้ามมาขอนะ หนูให้เฉพาะในไลฟ์นะ ถือว่าบอกกันแล้วบอกกันแล้วแจ้งหนูแจ้งล่วงหน้าก่อนมาเปิดไลฟ์ตั้งสิบนาที <laughs> นะคะต้องบอกว่างานด่วนงานกระทันหัน เคลียร์แชทกันแบบว่าเช้ามาพอเริ่มลงโปรปุ๊บโอ้โหแชทมาเต็มวันนี้คือบอกเลยสายสายตุนนี่เล่นกันฉ่ำแน่นอนลูกค้าอุ้ยแบบผ้ายืดก็น่ารักนะเก๋ เก๋มากรายการไลฟ์ที่เปิดไลฟ์อะไรไปบ้างแล้วหนูเปิดงานเดทกับสเวตเตอร์ไปแค่สองงานค่ะพี่อ่ะอันนี้รวบด้านข้างได้เลยโอเคต่อไปมีอันนั้นใช่ของเราปะ เอามาเลยเอาลูกเล็กมาก่อนเคลียร์ลูกเล็กให้จบแล้วเดี๋ยวไปลูกใหญ่ ศูนย์ห้าเก้าหนูไม่ได้เอามา